ไว้ต้องแกล้งเป็นชายชาตรี แต่ใจพูดตรงๆไม่ใช่คนแบบนั้นให้เธอฉันก็คนทำไม่ต้องเหยียบซ้ำแม่น้ำมนรู้ว่าเธอเกลียดฉันแต่มารยาทนิดนึง
รอฉันก่อนฉันคือผู้ชายที่เธอฝันใฝ่กอดกันมันอบอุ่นคลายหนาวนอนนุนจากขณะที่เธอกำลังหาวตอนฉันหลับเธอก็ปลุกในตอนเช้า
แบบนี้ละครับ <laughs>
D J lokal Gorontalo dong.
เบก้าโคตรดีอ่ะ เออ เฮ้ยทำไมน้องฟิล์มแค่นคำเธอแล้วเนี่ยฮะ หืม ดูน้องชายกับพี่ชาย ไม่ได้แล้วเนี่ยน้องชายพี่แค่นคำได้ไงฮะดูดิไม่เหมือนพี่เลยเนี่ย ไปไปไปพี่มีแรงใช้ไหมขาวมันพี่ เอาวันนี้ไปใช้โอชินมาร์คของพี่บาร์ตี้เนี่ย ใช้แล้วขาวผิวขาวใสเนี่ย เราจะลองใช้ดูปะ ยืนแค่นมาใช้เนี่ยดีจริงเอาแค่มายืนแค่นมา นี่พอไปให้หมดเลยเดี๋ยวพอไปเดี๋ยวมากันนี่ครับพอไปพอไปหนักเลยเอาไปเอาไปยิงมาให้มา เอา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  เอาช่วยไว้ช่วยไว้เดี๋ยวทำแล้วมา
เฮ้ยพิมพ์ข้าวเยอะเลยอ่ะพี่ปอมมาดูหน่อยดิอยากใช้อ่ะ
แล้วข่าวดีจะชิมน้ำที่บอกให้เป็นไงใช้แล้วรู้สึกไงชุ่มชื้นนะอืมใช้แล้วชุ่มชื้นดีดูขาวมากเลยอืมยังคนละคนเลยเมื่อกี้ใช้แล้วใส่รู้สึกมีออร่านี่อันนี้แสงเริ่มหมดเลยนะถ้ายิ่งโดนแสงอ่ะยิ่งมีออร่าขึ้นอ่ะดูดิ
ใจก็มีดวงเดียวไม่ได้เป็นของใครฉันก็ยังงงๆว่าให้เธอไปเมื่อไหร ทำไมอยู่ๆก็รักเธอ
ดีเจขุนช้าง
รถไฟบ๊อบมาแล้วจ้า
สวัสดีทุกคน วันนี้อากาศดี เราไปเที่ยวที่ฟาร์มกันเถอะ รถไฟบ๊อบไปเที่ยวในฟาร์ม E I E I O ทางในฟาร์มเขาเห็นฝูงเป็ด E I E I O ผมนี่ก็กาบกาบผมนั่นก็กาบกาบนี่ก็กาบนั่นก็กาบนี่ก็กาบกาบรถไฟบ๊อบ
ถึงเขาจะล็อกดาวน์อ่ะ แต่ห้องเราไม่ล็อกนะบอกไว้ก่อน ฝากไว้ให้คิด
ที่รักเธอรอฉันก่อนฉันคือผู้ชายที่เธอฝันใฝ่กอดกันมันอบอุ่นคลายหนาวนอนนุนจากขณะที่เธอกำลังหาวตอนฉันหลับเธอก็ปลุกในตอนเช้ายามฉันกลับเธอก็แค่จูบละเบา
เจ็บไหมวะ
ก็เจ็บดิ
แล้วมึงเข็ดไหมวะ
ก็เข็ดอยู่วะ
แล้วยังรออยู่เหรอ
ก็ยังรออยู่นะกูให้ไปทั้งใจเนี่ยมันไม่พอเหรอวะแล้วเขารักมึงเหรอ
ก็ไม่รัก
แล้วเขาแคร์มึงเหรอ
ก็ไม่นะ
มึงสำคัญเหรอวะ
ก็เปล่านี่
แล้วทำไมยังคิดถึงเขาอีก
มัน
Let's go Let's go เข้าวัดก็หวังจะได้บุญนะฮะ แต่ถ้าเข้าห้องคุณเนี่ยผมจะได้อะไรฮะ เชื่อ
สวัสดีครับ หลายๆคนคงเคยใช้กันมาแล้วคอลลาเจนมาตอนนี้ปรับสูตรใหม่ที่ดีกว่าเดิม เพิ่ม
ห้า
ไปแต่ปากเธอฉันขอจูบตอนแต่งเพลงสมาธิต้องใช้อย่าเพิ่งทักกันมาได้ไหมเธอคุยกับเธอได้ทั้งวันฉันรักเธอจริงก็แล้วกันอย่าสงสัยให้ปวดหัวถ้าเกิดว่าข้องใจก็จับฉันไปทำผัวเดจะพาแซบไปดื่มสแล